สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็พบกับช่องมงคลฟิชชิ่งนะครับวันนี้ผมจะมา unbox นะครับ unbox แกะกล่อง รอก weebass CD 100 นะครับตัวนี้เป็นรอกเบสทรงกลมตีเหยื่อปลอมของค่าย weebass นะครับ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ภายในกล่องนะครับก็จะมี ถุงใส่รอกมาให้นะครับแล้วก็จะเป็น ชุดดูแลรักษานะครับเป็นชุดดูแลรักษาก็จะมีเป็นจระบีนะครับแล้วก็เป็น ประแจนะครับ weebass CD 100นะครับตัวนี้ บอดี้ฝาข้างนะครับเป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะครับเป็น CNC อลูมิเนียม นะครับแล้วก็ knob แต่งนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ สำหรับสเปคคร่าวๆนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นรอกรอบ 5.3 ต่อ 1 นะครับเป็นรอบไม่สูงมากนะครับก็เหมาะที่จะเอาไปใช้กับงานหนักๆนะครับพวกตีจิบชโดนะครับแล้วก็พวก ตีกระดี่ตีปักดำลึกอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเฟืองพวกนี้มันจะไม่ไปไวนะครับก็จะเหมาะกับงาน หนักๆนะครับก็ลูกปืน7+1 ตลับนะครับก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับเป็น ผ้าเบรกคาร์บอนนะครับเป็นผ้าเบรก มีระบบลูกปืนการตีกลับนะครับ แล้วก็ปรับหน่วงได้อย่างง่ายดายนะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีเปิด ดูแลรักษาภายในนะครับก็จะมี เราก็จะหมุนตรงนี้ออกนะครับหมุนตรงนี้นะครับ ก็จากนั้นนะครับก็มันจะมี ตัวล็อกตรงนี้นะครับถ้าเราจะเปิดเราก็ต้อง เลื่อน ตัวนี้มาทางนี้นะครับแล้วก็หมุน นะครับ ดูใกล้ๆนะครับมันจะมี ปุ่ม Open นะครับหมุนตรงนี้มา ที่ Open นะครับ หมุนมาให้มันอยู่ Open แล้วเราก็จะสามารถ ดึงออกได้นะครับ นี่ครับแค่นี้ ครับอันนี้ก็จะเป็นภายในนะครับ ให้เราสามารถใส่จระบีใส่ น้ำมันดูแลรักษานะครับ ตรงนี้ก็จะมีลูกปืนนะครับ ก็ภายในก็จะประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กมี6 เม็ดนะครับเป็นหน่วงแม่เหล็กมี6 เม็ดนะครับ สำหรับรอกตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 2,100 บาทนะครับ ก็เหมาะสำหรับงานตีเหยื่อปลอมนะครับสำหรับงานหนักๆนะครับ ทนทานแน่นอนนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็จะฝากช่องทางในการติดต่อนะครับ ไว้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ